Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.
ค่ะ Vj ลูกเกดจาก Channel V Thailand นะคะ อยากเห็นไทเทเนียมโชว์เพลงอะไรที่สุดบนคอนเสิร์ตและเพราะอะไรหลงเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเราชอบเพลงฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ที่ไม่กระโชกโฮกฮากแล้วก็มีจังหวะโยกได้สวยๆ ไม่ต้องแบบตะบี้ตะบันเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้เต้นอะไรมากมาย เอาแค่แบบโยกโยกสนุกสนุกแล้วก็ชอบเมโลดี้เพลงนี้ แล้วก็ชอบที่เขาร่วมงานกับ Clash กับกับพี่แบงค์วง Clash ว้ายเรียกพี่แบงค์ <laughs> เหมือนเป็นแฟนคลับเออก็พี่แบงค์วง Clash นี่แหละก็เออรู้สึกว่าเพลงนี้มันมีเสน่ห์ตรงที่มีการร่วมงานกัน แล้วก็ยังคงความเป็น อาร์ แอนด์ บี ตามสไตล์ของไทเท แล้วก็คงความเป็นเอกลักษณ์ของพี่แบงค์ แล้วทุกอย่างมันไปด้วยกันได้ลงตัวแถมมิวสิกวิดีโอก็นางเอกสวยมาก คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เอาทุกคนในนั้นมาเป็นแดนเซอร์ในเพลงนี้ แค่นี้ละค่ะ
Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.